สวัสดีจ้า ปลูกผักกล่องโฟม EP นี้พามาเบิ่งระดับน้ำค่ะ ปลูกผักมาได้ประมาณ 17 วันแล้ว นับตั้งแต่วันที่ลงกล่องโฟมนะคะ ระดับน้ำแล้วก็รากนะคะ ยังดูดีสวยงามอยู่ค่ะ น้ำก็ยังบ่แห้งหลายนะคะ อันนี้เป็นสลัดฟิเล่นะคะ เมื่อกี้อันนี้เป็นสลัดหอมค่ะ หรือว่าผักกาดหอมที่เอิ้นกันนะบางคนนะคะ ส่วนอันนี้เป็นคอส กรีนคอสค่ะ คอสเขียวนะคะ คอสนี่สิกินน้ำเก่งนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งระดับน้ำกันค่ะ ก็สิลงหลายแหน่จักหน่อยนะคะ ถ้าโตกว่านี้ยิ่งกินเก่งกว่านี้อีกนะคะ เพราะว่าฮากเขาสิหลายค่ะ ดูดน้ำเก่งมากนะคะ คอส ก็สิมีปนๆ ปลูกปนกันไปแน่นะคะ ตอนเล็กๆ เอามาใส่นะคะ อ้าว กล่องนี้มี เห็นไหมคะ เมื่อกี้ติ๊ปปี้ติ๊ปปี้ น้องเกือบตุย ถึงไม่ตุยแต่เลี้ยงไม่โตแล้วนะคะ อันนี้ เพราะว่าเมื่อแรกที่ลงกล่องคือนางลอยอยู่กลางอากาศค่ะ ฮากบ่ถึกน้ำนะคะ ก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละค่ะ ปิดไว้นะคะ เอามาดูกล่องต่อไปค่ะ เดี๋ยวอีพามาเบิ่งกล่องพิเศษค่ะ กล่องพิเศษที่เราใส่ปุ๋ยน้อยกว่าเพื่อนนะคะนี่ สิเห็นว่ากล่องนี้เฮาสิมีผักหลายๆชนิดแด่นะคะ สลัดหลายๆชนิด เพราะว่าอยากรู้ว่าโตส่ำหมู่บ่นะคะ ก็การเจริญเติบโตใกล้เคียงกันค่ะ แต่ว่าสีของผักอีบ่สดใส บ่เข้มเหมือนกับกล่องที่ใส่ปุ๋ยแบบปกตินะคะ ระดับน้ำก็ปกติดี แต่ว่ารากอันยังก็ดูดีอยู่ค่ะ รากก็ปกติสวยงาม เจริญเติบโตได้ใกล้เคียงกันนะคะ ในอาทิตย์ที่ 2 นี้เนาะค่ะ แต่ว่าสีนี่คือจะต่างกันมากนะคะ เนี่ยค่ะ คอสแดงนี่ก็สีอีจางกว่านะคะ คอสเขียวก็คือกันนะคะ กับกล่องที่ใส่ปุ๋ยปกติ สีเขาจะซีดกว่านะคะ แล้วก็การเติบโตก็จะใกล้ๆเคียง แต่ว่าอาจจะช้ากว่านะคะ เดี๋ยวรอเบิ่งอาทิตย์ที่ 3 นะคะ ว่าสิเป็นจั่งใด อันนี้เป็นคอรัสนะคะ คอรัสหรือคอลอ แล้วแต่ออกเสียงซะได้ล่ะ แล้วแต่นะคะ อันนี้เป็นกรีนโอ๊กค่ะ อันนี้กรีนโอ๊กนะคะ แล้วก็มาเบิ่งเรดโอ๊กกันค่ะ สีสวยมาก เรดโอ๊กนะคะ สีจะแจ่มชัดแจ๋วเลยค่ะ ออกม่วงๆนะคะ ไม่แดง จะเป็นออกสีม่วงๆ แต่เป็นหยังคือเอิ้นเรดฮึ คือบ่เอิ้นว่าม่วง เอามาเบิ่งระดับน้ำเด้อค่ะ มันเนี่ย สีเขาก็สีงามเข้มดีค่ะ ระดับน้ำก็ไม่ต่างจากเพื่อนเท่าไหร่นะคะ แต่ความรากเลิกก็ปกติโอเคดีนะคะ ยังบ่แห้งนะคะ เพราะฉะนั้นยังบ่เติมน้ำค่ะ EP นี้ก็ลากันไปส่ำนี้เด้อจ้า แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดี บ๊ายบายจ้า